ดำเนินเรื่องมาถึงตอนอวสานแล้วนะฮะสำหรับซีรีส์ Coffee Prince ครับ โดยฉากจบในวันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ ที่วินจะได้อยู่กับนัทก่อนที่นัทจะไปเรียนต่อที่อิตาลีนาน 2 ปี ฉากนี้จะซึ้งขนาดไหนห้ามพลาดครับ
ติดตามชมตอนจบของซีรีส์ Coffee Prince คืนนี้นะครับ 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทาง True Asian Series ช่อง 64 นะครับ
ก็เห็นผลงานการแสดงของเพื่อนๆนะคะของเต๋าอะไรเงี้ยก็ถือว่าเรื่องแรกก็โอเคนะคะ
เรื่องเนี้ยหลายๆคนแบบว่าแฟนๆเขาอาจจะแบบว่าอุ๊ยเห็นซิกแพคของเต๋าอะไรอย่างเงี้ยพอเรา
ก็เห็นแล้วแบบแสบตา <laughs> นอกจากจะมีซิกแพคแล้วยังเห็นความขาวนะ <laughs> ที่ชัดเจนมากกว่าใครนะ <laughs> ก็ แฟนๆก็คงจะถูกใจกันไปนะ
นี่เลย Coffee Prince นะครับเป็นตอนสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูมาตลอดนะครับหลายคนที่เข้ามาทักทายใน Twitter อะไรเงี้ยก็คือขอบคุณมากๆจริงในเรื่องของคอมเมนต์เรื่องของเรื่องที่เขาชอบหรือเรื่องที่แบบว่าอยากให้เราปรับปรุงอะไรเงี้ยครับอยากให้ดูกันเยอะๆแล้วกันเพราะว่าเป็นบทสรุปของทั้งเรื่องแล้ว